เพื่อนๆมีใครเคยดู Super Bowl แล้วงงไหมครับ ว่าทำไมนักกีฬาต้องพูดตลอดเลยว่าจะไปดิสนีย์หลังจากชนะ
What are you going to do next?
เรื่องเริ่มตอนที่ปี หนึ่งเก้าแปดหก ซี อี โอ ของดิสนีย์ไมเคิลไอส์เนอร์กับภรรยาได้ไปกินข้าวกับคนสองคนนี้ ดิกลูทัน กับจีน่าเยเกอร์ พวกเขาเพิ่งทำสถิติขับเครื่องบินรอบโลกแบบไม่หยุดพัก โดยใช้เชื้อเพลิงแค่ถังเดียวสำเร็จ ภรรยาของไมเคิลถามทั้งคู่ว่าจะทำอะไรต่อหลังจากนี้ และพวกเขาตอบว่าจะไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์ นั่นทำให้ไมเคิลคิดว่านี่น่าจะเป็นสโลแกนที่ดี ที่จะใช้ในการตลาด และตัดสินใจว่างาน Super Bowl ที่กำลังจะมาถึง นั้นเหมาะสมที่สุดที่จะปล่อยสโลแกนนี้ ก่อนที่จะเริ่มการแข่งขัน ดิสนีย์ทำสัญญากับ quarterback ของทั้งสองทีม เงื่อนไขก็ง่ายๆ ใครชนะเกมนี้จะได้รับเงินรางวัล เจ็ดหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ แค่ต้องทำอย่างเดียว หลังจากเกมจบ พวกทีมช่างกล้องเนี่ยจะถามคนชนะ ว่าจะทำอะไรต่อหลังจากชนะ Super Bowl เขาแค่ต้องตอบว่าจะไปดิสนีย์แลนด์ หลังจากทำสัญญาตกลงกับทั้งสองคนสำเร็จ สุดท้ายทีมนิวยอร์กไจแอนท์ชนะ ฟิลซิมส์ quarterback ของทีมเนี่ยก็ไม่ลืมสัญญาที่ทำไว้
Phil Simms, you've just won the Super Bowl. What are you doing next?
I'm gonna go to Disney World.
ดิสนีย์ปล่อยโฆษณาตัวนี้ในวันถัดมา และประสบความสำเร็จแบบถล่มทลาย ผู้คนต่างพากันไปเที่ยวที่ดิสนีย์ หลังจากนั้นมาจนถึงปัจจุบัน ดิสนีย์จึงเสนอข้อตกลงนี้ให้กับ เอ็ม วี พี ของการแข่งมาตลอด จนแทบจะถือว่าเป็นธรรมเนียมไปแล้วก็ว่าได้ ที่คนชนะจะพูดแบบนี้หลังเกมจบ นอกจากได้เงินเป็นค่าจ้าง ทีมที่ชนะยังได้ไปฉลองที่ดิสนีย์ด้วย ถือว่าเป็น marketing campaign ที่ประสบความสำเร็จมากๆ เพื่อนๆคิดยังไงกับเรื่องนี้ คอมเมนต์บอกโจ้บ้างนะครับ